ชึกชักชึกชักชึกชักปูนปูน อร่อย ฮายเพื่อนสวัสดีครับดมข้าวนะจ๊ะ วันนี้จะมากินรถไฟซูชิกันนะครับผมเป็นลักษณะแบบทำรถไฟนะครับผมเป็นสายพานซูชิอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เป็นจานวางข้างบนนะครับผมวันนี้โดมเตรียมซูชิมาหลากหลายหน้าเลยนะครับผมนะคะเอามาเสิร์ฟด้านหน้าแล้วเพื่อนจ๋าอยู่นิดนึงนะเลือกกินอะไรดีเอ่ยมีทั้งซูชิไข่ปลาแซลมอนซูชิแซลมอนและซูชิหน้าปลาไหลนะครับผม ไปเลย เริ่มจากนี่นะครับผมปลาไหลเนาะ นี่ครับจุ่มโชยุนิดนึง อร่อย เราเติมรสนิดนึงนะครับนี่เติมไป อันนี้เป็นซูชิหน้ามันปูนะครับผม นี่ครับซูชิแซลมอนครับผม อร่อยเวอร์ <laughs> อร่อยมาก เติมอะไรอยู่นะ ขออนุญาตใช้มือแล้วครับผม ฟัวกราฉ่ำๆเลย นี่ครับเติมของนิดนึงนะครับ บาย เฮ้ยมันปูอร่อยมากครับ เอาอีก รับบทเป็นแบบทั้งเชฟแล้วก็คนกินนะครับ รอรถไปเสิร์ฟด้านหน้าเนาะ มาแล้วครับชึกชักชึกชัก
ตรงกลาง
อร่อยมาก เติมของนิดนึงนะคะ เติมเป็นแซลมอนโรลอุ้ยสวยมากมากค่ะแม่ แล้วก็เก็บขบวนนี้ให้หมดก่อนนะ บอกแล้วอร่อย เขาเรียกอะไรแซลมอนย่างซอสมิโซะราดซอสมิโซะ น่ากินเวอร์ แล้วก็มีหอยเชลล์ นี่ครับ ใส่ ขึ้นมา หอยเชลล์ครับ ลงของ บ่ายข้าวขบวนต่อไป นี่น่ากินมากเลยเพื่อนจ๋า อร่อยอร่อย อร่อย มันมีความสะดุดเพราะว่าเราหยิบแรง
ทำน่ากินนะ
อร่อยมากเติมไข่กุ้งนิดนึงจ้าซูชิหน้าไข่กุ้ง นี่ครับผมแซลมอนโรลแล้วก็มีแบบไส้ชีสด้านในเพื่อนจ๋าอย่างนี้นะครับ มีความสวยงามกรุบกรีบวันนี้มีความ มีลูกเล่นนะครับผมเรียกว่าวันนี้มีลูกเล่นนิดนึงนะแม่นะ มือเลยก็ได้นะฮึบ อร่อย อร่อยว่า ต้องกินของหนักๆเพราะน้องเขาแบบไม่ค่อย วิ่งคือชิ้นหนักนะครับผมคือชิ้นใหญ่เลย ผมมันย่างอร่อยอ่ะ กินมันก็จนมันก็นะ นี่ครับความแซลมอนนะแม่นะ เนี่ยเพื่อนจ๋าหากุ้ง เพื่อนจ๋าเรามาทำเป็นรถขบวนสุดท้ายกันนะครับผม แทน เมื่อกินแล้วกันนะครับก่อน ครับมากินกันเนาะ เอาแซลมอนไว้เป็นคำสุดท้ายแล้วกันนะครับ นี่นะครับ คำสุดท้ายแล้วนะครับ ฟินเวอร์ น้องจอดตรงนี้เนาะ ชึบ ฟินมาก อร่อยมากนะครับ สนุกมากด้วย ขอบคุณนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนครับ กับรถไฟซูชิของเราวันนี้นะครับผม เป็นการกินแบบซูชิจากสายพานนะครับผม หมุนไปเรื่อยแล้วก็หยิบกินนะครับผม ฟินนะ เป็นความแบบสนุกสนานนะครับผมวันนี้นะ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้โดมลาไปแล้วนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ